วิธีแก้ไข แอร์เคลื่อนที่ที่ขึ้นอุณหภูมิ เกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบ ที่ไม่ปกติที่เราไม่รู้อันนี้ อันนี้ถือว่าเป็นปกตินะครับหน้าจอขึ้นห้า ยี่สิบห้าองศา ปรับได้เราเรารู้เรื่องแต่ถ้าสมมุติว่ามันขึ้น นี่ถ้าแบบนี้เราจะไม่รู้นะครับ เราจะไม่รู้ ให้มาแก้ที่รีโมท แก้ที่รีโมทเลยนะครับ มาดูรีโมทเลยครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ ที่เป็นองศาองศาเห็นไหม ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ กดหนึ่งครั้ง กดหนึ่งครั้งมันก็จะหายเป็นปกตินะครับ โอเคครับ ถ้าของใครเป็นแก้ไม่ได้ก็ ดูไว้นะครับ